เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ลูกๆทั้งหลายวันนี้แม่ได้พาแม่ชีปุ๋ย มาแนะนำว่าแม่ชีปุ๋ยกำลังเดินจงกรมอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะตะกี้กำลังเดินจงกรมอยู่พอดี คุณแม่ท่านเรียกก็เลยเข้ามาพบกับทุกๆคนค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะ
เท่มาก
<laughs> ไม่ อยู่กับนาอาอยู่กับธรรมชาติดีค่ะ
ค่ะเราสองคนกันอย่างนี้ จะติงต้องไปเลย
แต่ก็มีความสงบมีความสบายใจนะคะ
ค่ะ กระแสน้องหญิงเยอะ ค่ะพวกเราพวกเราไม่มีเครียดกันเลยนะคะว่าเราพวกเราอยู่ด้วยกันอย่างนี้ก็คือมีความเข้าใจกันนะ
ใช่แล้วค่ะมีอะไรแล้วก็
อืม
คุณแม่จะคอยแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือ
อืม อืม
ทุกอย่าง เวลามีความทุกข์มีอะไรอ่ะคุณแม่ทำยังไงดี คุณแม่ก็จะบอกว่าอยู่กับลมหายใจนะ
สาธุ
แล้วเราจะสบายใจ คือเมื่อวานมีเรื่องเครียด คุณแม่ก็สอนว่าอยู่กับลมหายใจ
อืม
แล้วก็ ภาวนาอยู่กับลมหายใจอยู่ตลอด เช้ามาก็เลยสดชื่น ก็เลยตะกี้ก็เลยเดินจงกรม
สาธุ
แล้วเดี๋ยวจะไปนั่งสมาธิอีกค่ะ
สาธุนี่แหละคือชีวิตประจำวันของเรานะบางคนถามว่าทำอะไรกันไม่เห็นออกบ้านเลยนะที่จริงเราก็อยู่ภายในเนาะ
ค่ะ มันอยู่ภายในตัวเราเอง
สาธุ
วันหนึ่งก็ผ่านไปแป๊บเดียว
อืม
พยายามจะไม่เอาอะไรมาคิดอยู่ภายในเรา พิจารณาตัวเราว่าเพราะอะไรเหตุอะไร
สาธุทำให้เราไม่เครียดเนาะ
ไม่เครียดค่ะ
อะไรที่มากระทบแล้วก็ผ่านไปแล้วง่ายเนาะ
ใช่แล้วค่ะแป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วก็พอเรากลับมาคิดเพราะอะไรมันก็หายไป
เนี่ย
ก็ได้คุณแม่เนี่ยค่ะช่วย
อืม นี่คือทางเดินสายเอกนะสายอริยะที่ว่าเราต้องอยู่ภายในถ้าอยู่ภายนอกมันจะสร้างสังขารใหม่ พอมีอะไรมากระทบหูตาจมูกลิ้นกายใจพวกเราพอหลบมาสู่ภายในเนี่ย โล่งใช่ไหม
โล่งค่ะ เป็นสมัยก่อนนี่ไม่ได้นะคะ อันนี้ยังติดมา
อืม
ก็พยายามที่จะปรับตัวเองให้สงบขึ้น
อืม
เพราะทุกทีนี่อะไรเข้ามานี่จะเป็นคนเหมือนไฟไหม้ฟางอะค่ะ
สาธุ สาธุ
พรึบเลย
อืม
แต่ก็เรียบรีบกลับมา
อืม
คุณแม่ว่าใจเย็นๆใจเย็นๆ อยู่กับตัวเอง พิจารณา แล้วเราก็แก้ไขจุดที่เราบกพร่องไป แล้วก็จะได้สบายใจเรา
สาธุเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนเรามาอยู่ตรงนี้ใครๆก็มองว่าพวกเราโคตรชั่วเลยนะ เออออกจากวัดมาหาว่าพวกเราโคตรชั่วกลดาสารเสริญตามก้นมาเลยทั้งหมดเลยนะคะแต่พอเรามาอยู่ตรงนี้เราอิสระมากแต่ก็มีคนคอยโยน ไฟมั่งโยนก้อนหินโยนของเหม็นของอะไรเข้ามานะแต่เราเป็นยังไงมั่ง
แล้วก็ปลงค่ะ
เออไม่หวั่นไหวเลยใช่ไหม
คือแบบว่า มันก็มีนิดนึงเสร็จแล้วเราก็ปล่อยว่า
เออ
วจีกรรมรู้สึกตัวเลยว่าวจีกรรม
รู้สึกตัวเร็วอืม
คือโอเค
อืม
ในเมื่อคนเราทุกคนต้องมีการผิดพลาด แต่ทำไมคุณไม่ให้อภัยทานกัน
อืม อืม
คุณมาย้ำจุดเดิมอะคุณนั่นแหละคือคนผิด
แน่นอนสิสาธุ
ใช่ไหมคะ
เออตอกย้ำความชั่วคนอื่นเขาเรียกปุถุชนนะ อริยชนนี่อะไรเข้ามาก็สู่ภายในสู่ภายในนี่นะ
ใช่แล้วค่ะ
เข้าสู่จิตอริยชนนะนี่แหละภูมิใจเหอะ
ค่ะ คือ ให้การให้อภัยทาน คือต้องให้โอกาส ทุกคน
นั่นแหละอืม
การให้โอกาส
ทุกคนไม่มีสิทธิ์ไปประเมินคนอื่นว่าดีหรือเลวนะ ถ้าคนที่ประเมินคนอื่นว่าดีหรือเลวหรือว่าไปมองคนอื่นในแง่ร้ายคนนั้นคือปุถุชนซะเองนะพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ทำอย่างนี้ สอนให้ดูกิเลสตนเองนะประเมินตัวเองนะขัดเกลาตัวเองนะ
ใช่แล้วค่ะเพราะทุกคนน่ะมีเหรียญสองด้านตลอด
นี่แหละ อืม
แต่เราพยายามที่ว่าเหรียญอีกด้านหนึ่งเราอย่ามาให้มีการเกิดขึ้นอีก
อืม อืม
ผิดแล้วเราต้อง ให้โอกาสทุกคนในการแก้ไข ไม่ใช่ไปย้ำ
เออ
ไปอะไร เพราะฉะนั้นการที่ไม่ให้โอกาสคนคือคุณนั่นแหละ
ปุถุชนปุถุชน
เป็นปุถุชน
เออ
อันนี้คือความคิดที่ว่าทำให้เราเปลี่ยนทีละนิดทีละนิดอะค่ะ
สาธุนี่แหละ
ได้จากคุณแม่เนี่ยแหละ
อืมเปลี่ยนชีวิตความคิดจะเปลี่ยนเปลี่ยนจิตเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนทำให้เราอิสระจากทุกข์นะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่เองแหละเขาเรียกว่าอิสระจากทุกข์เข้าสู่กระแสอริยะเลยนะ
ค่ะ ก็ได้คุณแม่เนี่ยแหละแนะนำ
นี่แหละ สาธุเห็นไหม เมื่อเราพากันปฏิบัติอยู่ในข้างในเรานี่แหละไม่ใช่มองออกไปข้างนอกเห็นแต่ความผิดคนอื่นแต่ความผิดตนเองเนี่ยเต็มกระบุงเลยอัดอยู่ในนั้นเต็มร้อยเลยไม่เห็นเลยประเมินแต่คนอื่น พิจารณาตัวเองนะลูกๆทั้งหลายถ้าเป็นอย่างนี้เปลี่ยนความคิดชีวิตจะเปลี่ยนค่ะแล้วชีวิตของเราจะดีขึ้นร่างกายจะไม่ป่วยนะคนที่คิด มองส่งออกมองคนอื่นในแง่ร้ายเนี่ยเป็นไงป่วยไหม
เขาก็จะป่วยเองค่ะป่วยทั้งกายและใจ
เออ สาธุ
ใช่ไหมคะ
เออ นี่แหละพระพุทธองค์สอนทั้งนั้นเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
สาธุสาธุ มีคติข้อคิดวิธีปฏิบัติให้แก่เพื่อนๆทางบ้านไหมเชิญเลยค่ะ
อย่างที่คุณแม่บอกว่าให้ปล่อยวางแล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจเรา
อืม
อยู่กับตัวเรา พิจารณาตัวเรา อยู่กับตัวเราดีที่สุด
สาธุเพราะอยู่กับตัวเรามันเห็นกิเลสเราเนาะ
มันเห็นกิเลสเรา เราจะได้พยายามตัดจุดนั้นออก
เออ เออ
แล้วคนเราไม่ใช่ว่าตัดปุ๊บปั๊บมันจะได้คนเราต้องใช้เวลา
จ้ะ จ้ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องให้เวลาตัวเราเอง และทุกคนก็ต้องให้เวลาตัวเราด้วย
อืม สม่ำเสมอเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
จนเกิดความเคยชินนี่นะ
ค่ะ
อยู่กับลมสัญญากับลมนะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่แหละแม่ชีปุ๋ยก้าวหน้ามากเลย ก้าวหน้านะคนอื่นนี่ทำไมถึงไม่ได้ออกมาอยู่ตรงนี้กับแม่แม่ชีปุ๋ยทำไมได้มาอยู่กับแม่ตรงนี้ธรรมะจัดสรรนะลูกธรรมะจัดสรรนะ ธรรมะจัดสรรธรรมะบุญเกิดแล้วนะ นี่แหละแม่ก็ขอชื่นชมให้กำลังใจซึ่งกันและกันเราไม่เคยมองในแง่ร้ายกันเลยแต่มองคิดบวกมองสิ่งที่ดีให้กันและกันเราจึงไม่มีปัญหานะเราอยู่ด้วยกันตรงนี้ไม่เคยมีปัญหาซึ่งกันและกันเลย
มีอะไรเราก็ช่วยเหลือกัน
จ้ะ
มีคุณแม่จะคอยแนะนำอย่างนี้นะ
อืม
แล้วก็มาปรับปรุง ตัวเราให้ดีขึ้นดีขึ้น
เมื่อคืนนี้เป็นยังไงนะ ตอนแรกนี่
อ่าตอนแรกนี่
หัวค่ำนี่เป็นยังไง <laughs> เออ
เครียดค่ะ
เพราะว่ามีคนโยนโยนของสกปรกใส่
ใช่คือเราสงบแล้ว แต่ยังมีการที่ว่าเหมือนกับว่ามากระทบใน
เออ อืม
เราเวทนาเราละ
จ้ะ
การได้ฟัง
อืม
พอเราได้พอเราฟังอย่างนั้น
จ้ะโอเคโอเคนะเออ
คืออย่างที่บอกอะนะคะว่ายังตัดไม่ได้ คือยังมีอยู่ไฟอันนั้นน่ะ
อืม อืม
มันจะขึ้นมาพับหนึ่งเสร็จแล้วพอเรากลับมาเรามาคิด เราจะเป็นอย่างนั้นทำไม
อื
ในเมื่อ
ม
การที่เราพลาดไปแล้ว แต่เขามาย้ำมาย้ำมาย้ำเราก็คิดว่าคนที่ย้ำนั่นแหละคือคนผิด เราก็ผิดแต่เขาเป็นคนผิดที่ว่าเขาไม่ให้โอกาสในการอะไรย้ำแต่ความผิดคนอื่น
พูดผิดเองเออ
ในขณะที่คุณน่ะมีวจีกรรม
สาธุ
ใช่ไหมคะนั่นแหละคือทุกคนผิดพลาดได้หมด
อืม
แต่เราต้องให้โอกาสซึ่งกันและกัน นี่แหละค่ะ พอคุณแม่พูดอย่างนั้น
ทุกคนอืม
เราก็เลยได้คิดพอได้คิดแล้วเราก็โอเค
จ้ะ
เช้ามาเราก็เลยสดชื่น ก็ฟังธรรมะอะไรไปเดินจงกรม
เออ
แล้วก็ทำงาน พอทำงานแล้วก็มีสติอยู่กับเราในตัวเรา
อื ม
งานเราก็เสร็จมีสมาธิแล้วไม่ฟุ้งซ่าน
จิตเข้าสู่กระแสอริยะก็เป็นอย่างนี้นะ นี่แหละ
<laughs>
วันนี้ก็มีแม่สมควรมาสารภาพด้วยพอปฏิบัติอานาปานสติ
ค่ะ
กับแม่มาสามปีนะอยู่ๆเข้าโรงพยาบาลนะผ่าตัดอะไรลิ้นหัวใจหรือ อ่า ปอดอะไรนี่แหละ
ค่ะ
มีความสุขมากนะที่เห็นหน้าเมื่อเช้าน่ะ
ใช่ค่ะคือเห็นหน้าคุณแม่
อืม สมควรอืม
สมควรนะคุณแม่สมควรก็ขนาดป่วยไม่สบายยังหน้าใส
อืม น่าใส่
แสดงว่าท่านเนี่ยปลงได้หมดแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปกันวันไหนเพราะฉะนั้นมีโอกาสก็ให้โอกาสซึ่งกันและกัน
อืม อืม สาธุ
ใช่ไหมคะ
อืม มีแต่ก่อนเนี่ยมีแม่สุนาถโอ้ทุกข์มากขณะที่ป่วยที่ตอนหลังมาแม่พาเข้าคอร์ส แล้วก็มาฝึกอานาปานสติ ขณะวันสุดท้ายเพราะว่าท่านแก่แล้วนะ วันสุดท้ายท่านดับจิตน่ะ
อ
ดัดหมดลมือ่ะ
ม
ท่านฟังเสียงแม่ไปจนหมดลม
นั่นนะคะ
หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเลยนะ ไปอย่างสงบสงงดงามเลยนะ สงบเลยนะ
คือจิตท่านนี่ไม่ติดค้างอะไรแล้วไงคะ
จ้ะ
เนี่ย
ใช่อืม
คือคนเรามันก็แค่เนี้ยค่ะ ถ้าอูแว่มาก็เตรียมการตายได้ละทุกคนไม่มีใครรอดหรอกค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
สาธุ
ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะคะ ตอนเนี้ย ก็ให้คุณแม่ชี้แนะนำทางต่อไป
สาธุ เกิดมาทุกคนวิ่งเข้าหาความตายเนาะไม่มีใครรอดนะ
ใช่แล้วค่ะ
ป่วยก็ตาย ไม่ป่วยก็ตาย
รวยก็ตาย ไม่รวยก็ตาย
จ้ะ ดีก็ตาย ชั่วก็ตาย <laughs> ฉะนั้นขณะที่มีลมจงใช้ประโยชน์จากลมหายใจ
ชั่วก็ตาย ลมให้ ใช่แล้วค่ะ
สาธุโอเคเลย สาธุค่ะ แม่ปุ๋ยจะนั่งต่อด้วยกันไหม
ไม่ค่ะ จะไปเดินตรงกรมต่อนะคะ
สาธุค่ะบุญรักษาค่ะ
สาธุค่ะ สาธุทุกคนนะคะ
บุญรักษา นี่พวกเราอยู่ด้วยกันด้วยเป็นพี่น้องกันนะไม่มีว่าใครเป็นอันนนเน่นนี่นะ เรามีจิตที่ เอ่อ มองตัวเองอะไม่มองคนอื่นนะมองตัวเอง มันจะทำให้เราอิสระจากทุกข์นี่แหละ แม่ปุ๋ยแม่เจอที่วัดแห่งหนึ่งนะสี่เดือนนะก็รู้นิสัยกันมาอยู่ที่นี่สองเดือนนะเดือนเข้าเดือนที่สอง นะเกือบเกือบสองเดือนละเห็นไหม เราก็มันเหมือนเจอกันนานเลยนะคะ เพราะว่ากระแสธรรมนะจิตของเขาก็สะอาดบริสุทธิ์พอสมควรนะคะ ไม่ ใครที่มาอยู่กับแม่เนี่ยถ้าว่าจิตใจบริสุทธิ์งดงาม สามารถที่จะเข้าสู่กระแสธรรมที่มั่นคงถาวรได้ ไม่ใช่มาเข้าคอร์สสักคอร์สสองคอร์สแล้วประกาศว่าบรรลุธรรมแต่จิตยังเพ่งโทษคนอื่นอยู่อันนี้ไม่ใช่นะ นั่นหลงนะคะหลงกิเลสไม่ทันความคิด ขณะที่เข้าคอร์สเนี่ยตัวเบากายเบาโล่งโปร่งเบาสบายแต่พอไปอยู่กับคนที่เป็นไม่ได้ ปฏิบัติไม่ได้เข้าคอร์สเป็นปุถุชนเนี่ยถูกดึงเลย ถูกโลกดึงดูดอย่างนี้เองนะคะเขาเรียกว่าถูกโลกดึงดูด นะคะไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะนี่แหละไม่ทันกิเลสตัวเอง มันมัวแต่จ้องเพ่งกิเลสคนอื่นมันเลย พาให้ กิเลสตัวเองออกมานะคะ วิ่งพล่านหมดเลยนะคะกิเลสตัวเองข้างในเนี่ยเอาออกมาหมดเลยมโนกรรมสามวจีกรรมสี่กายกรรมสามตลอดเวลาเลย ก็เลย ถูกธรรมะผลักออกนอกเส้นทางที่แม่พาปฏิบัตินะคะ ไปทำอะไร นอกร่างกายเลยนะไปทำโน่นทำนี่ทำให้ป่วยขึ้นมาอีกบางคนนะบางบางรูปบางนามนะ ทำให้ป่วยเพราะว่าไปทำงานทางโลกเพื่อให้เกิด การยอมรับ ทำให้เกิดคนอื่นชื่นชมว่าขยัน แต่ไม่ดูภายในปากก็พร่ำ เห็นกิเลสคนนั้นเห็นกิเลสคนนี้นะปากพูดเป็นประจำเลยนะ แต่กิเลสตัวเองไม่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่อริยะนะเขาเรียกปุถุชนนั่นเองลูกทั้งหลายขอให้คติธรรมวันนี้นะคะที่แม่ชีปุ๋ยได้ ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ คำพูดที่ พูดจากความรู้สึกที่การปฏิบัติกับแม่มานี้นะคะได้ให้ข้อคิดคติเตือนใจลูกๆทั้งหลายไว้ เป็นธรรมทานเลยธรรมทานชนะกันให้ทั้งปวง อานิสงส์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลที่แม่ทำมาทานรักษาศีลทำสมาธิเจริญภาวนาปัญญาของแม่ชีปุ๋ยด้วยของแม่ด้วยของลูกด้วยรวมกันเป็นตบะภาระวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งให้เกิดสติปัญญาญาณส่งเสริมให้แม่ชีปุ๋ยและลูกๆทุกรูปทุกนามที่ฟังคลิปนี้อยู่ อิสระจากทุกข์เข้าสู่จิตเกษมจิต มีชีวิตชีวาจิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรมแปด เข้าสู่ความไร้โรคภัยไข้เจ็บที่ร่างกายจิตใจตื่นรู้เบิกบานกันทั่วทุกรูปทุกนามด้วยเทอญ บุญรักษานิพพานะปัจจโยโหตุ